ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อยู่ในมือของตำรวจ PCT 5 นะคะ ตอนนี้เท่าที่พอจะจับข้อมูลจากตำรวจได้ก็คือทั้ง 23 คนในหมายจับ ถือว่าเป็นคดีเดียวกันกับมินนี่ค่ะ มีหลักฐานที่เชื่อมโยงกันได้ทั้งในทางเทคนิคและในทางเส้นทางการเงินนะคะ ถ้าไล่เรียงกันไปนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นความสัมพันธ์ในกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นพลเรือนก่อนค่ะ 6 คนเมื่อวานนี้เนี่ยถูกนำตัวมาจากหลายจังหวัดในภาคอีสานนะคะ ทั้งร้อยเอ็ดเลยและขอนแก่น เอามาสอบปากคำต่อในกรุงเทพค่ะ มีทั้งกลุ่มที่คนเป็นบัญชีม้าและเป็นหุ้นส่วนเว็บพนัน รายงานข่าวอ้างว่าจุดที่เชื่อมโยงกลุ่มบุคคลเหล่านี้เข้าด้วยกันกับมินนี่และตำรวจก็คือเส้นทางการเงิน ข้อมูลจากแหล่งข่าวอ้างว่ามินนี่มีความสัมพันธ์ในลักษณะผู้ร่วมหุ้นธุรกิจเว็บพนันออนไลน์ กับบุคคลที่มีชื่อเล่นว่าเนส กอล์ฟและนัทค่ะ กอล์ฟกับนัทเป็นสามีภรรยากัน ซึ่งนัทมีความสนิทสนมกับเนสและมินนี่ แต่ทั้งกอล์ฟและเนสรู้จักกับพันตำรวจเอกนายหนึ่งอยู่แล้วมาตั้งแต่ปี 2550 น้องสาวของกอล์ฟก็ยังรู้จักสนิทสนมกับตำรวจนายนี้ ก่อนจะมามีความขัดแย้งแล้วก็แยกกันไปในภายหลัง พันตำรวจเอกนายนี้เคยโยกย้ายไปทำงานที่จังหวัดเลยค่ะ ก็เลยทำให้มีโอกาสได้รู้จักกับมินนี่ ความสัมพันธ์สนิทสนมถึงขั้นคบหากัน ถ้าจำกันได้ค่ะคุณผู้ชม 27 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ซึ่งรองผบ.ตร.ทั้งสองคนก็คือรองต่อศักดิ์และรองสุรเชษฐ์เพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งกันใหม่ๆ ตอนนั้นมีเรื่องใหญ่คือทุนจีนเทา ทั้งคู่ปรากฏตัวทำงานคู่กันเลยค่ะ ในการปราบปรามทุนจีนสีเทา การตรวจค้นที่ผับแห่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคดีใหญ่ก็คือ Baby Face เข้าไปในขณะที่นักท่องเที่ยวนับร้อยกำลังดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน ปรากฏว่าที่นี่เนี่ยมินนี่ถือได้ว่าเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญอยู่ด้วยค่ะ แต่ปรากฏว่าในภายหลังหุ้นส่วนของผับไม่ได้ถูกดำเนินคดี มีข้อมูลที่อ้างว่ากลุ่มทุนผับนี้มีความสนิทสนมกับพันตำรวจเอกอีกนายหนึ่ง และอ้างว่าได้แบ่งปันผลประโยชน์ที่ได้จากเว็บพนันออนไลน์ ในฐานะหุ้นส่วนเว็บ โดยเงินที่ได้จากเว็บพนันถูกโอนผ่านเข้ามาในบัญชีม้าค่ะ ซึ่งมีตำรวจหลายนายเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นคนถือบัญชีม้าซะเอง แล้วก็กดเงินสดออกมา มีพันตำรวจโทนายหนึ่งค่ะ เป็นคนบริหารจัดการเงิน ซึ่งปลายทางเงินเหล่านี้ไปอยู่ที่ใคร นี่คือคำถามที่สำคัญ และก็อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ ในรายงานข่าวยังอ้างถึงบ้านที่ถูกตรวจค้นที่ย่านวิภาวดีรังสิต 60 ทั้ง 5 หลังเมื่อวานนี้ มีชื่อผู้ครอบครองโดยบุคคลที่ถูกเรียกว่าเฮียแตมและภรรยาค่ะ ทั้งคู่เป็นเอกชนรายใหญ่อยู่ในเขตจังหวัดภาคอีสาน ข้อมูลการจ่ายเงินค่าส่วนกลางสาธารณูปโภคในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 ถึงมิถุนายน 2567 ปรากฏเงินจากบัญชีของเฮียแตมโอนเข้ามาจ่ายรวมแล้วกว่า 142,000 บาทนะคะแล้วยังปรากฏชื่อเป็นผู้ขอใช้ไฟฟ้าด้วยทำให้มีประเด็นที่จะต้องหาความกระจ่างชัดกันต่อไปค่ะว่าเฮียแตมและภรรยาเนี่ยได้เงินมาอย่างไรแล้วเหตุใดจึงซื้อบ้านถึง5หลังแล้วให้บุคคลอื่นเข้ามาพักอาศัยค่ะ